มีความสุขกันทุกคน ในอากาศแจ่ม ฝนฟ้าก็คงพายุคงจะไปกันหมดแล้วเนาะ3 วันที่ผ่านมาพายุเข้าทำอะไรก็ลำบากอยู่ วันนี้ก็คงจะผ่านพ้นไปเห็นว่าน้ำท่วมหลายที่ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็พิจารณาใจตัวเราแก้ไขใจตัวเราปรับปรุงตัวเรา อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทำความเข้าใจจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการแก้ไขตัวเรา พระชีเราก็เหมือนกัน ตื่นขึ้นมารู้ใจแก้ไขใจจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ พิจารณาปฏิสังขาโยกะประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง กายของเราเกิดความหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยากหรือว่าใจปกติ อะไรคือปัญญาอะไรคือใจ ถ้าแยกแยะไม่ได้คลายขันธ์ห้าไม่ได้แยกรูปแยกนามไม่ได้เพียงแค่การเจริญสติก็ยังขาดลุ่มๆดอนๆเราต้องพยายามสร้างขึ้นมา เห็นว่าวันนี้มีจากคณะทางกรุงเทพ มากันกี่คน มากัน41 คน มาถึงเมื่อไหร่ ตอนตีห้าคณะอะไรหมายเหตุ หอจดหมายเหตุจากกรุงเทพ เคยมาไหม ไม่เคยมา เคยมาก็น่าจะอยู่นานๆจนกระทั่งออกพรรษานะ เลี้ยงให้อ้วนเสียก่อนค่อยปล่อยกลับ มาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ โตกันหมดทุกคนเรียนจบกันหมดทุกคน ไม่ได้บอกยากหรอกเพราะว่าฝึกหัดปฏิบัติมาดี สอนตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็น มาช่วยการช่วยงานมาบำเพ็ญประโยชน์ เขาเรียกว่าจิตอาสา มามีอะไรเราก็ช่วยกันยกวัดให้เลย อะไรขาดตกบกพร่องเราก็ช่วยกันได้เลย เพราะว่า อะไรก็พอที่จะรู้กันมาหมดแล้วแหละทีนี้จะละกิเลสได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียร ขึ้นอยู่กับ กำลังสติปัญญาของแต่ละบุคคล กิเลสของเราเราก็ จะไปให้คนอื่นเขาละให้ไม่ได้หรอกนอกจากเราจะละเอง มันเกิดเมื่อไหร่เราก็จัดการกับมันเมื่อนั้น การเจริญสติก็เหมือนกัน จากลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไร แนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร ท่านสอนเรื่องชีวิตของเรานั่นแหละสอนถึงต้นเหตุ ต้นเหตุทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม แต่เรามองไปทั้งก้อนเห็นเหตุทั้งก้อน เราไม่ได้จำแนกแจกแจงเพราะว่ากำลังสติของเรามีไม่เพียงพอ ถึงเราจำแนกแจกแจงแยกได้เราก็ตามดูรู้ไม่ได้ทุกเรื่อง ให้ถึงต้นเหตุแล้วก็ละต้นเหตุให้มันได้ให้หมดจด ก็เลยยังสร้างตบะสร้างบารมีกันอยู่ทำที่โน่นที่นี่ วางเหตุให้ดี สร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างประโยชน์เอาไว้เหมือนกับเราปลูกผลหมากรากไม้ เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องคอยดูแล ให้น้ำให้ปุ๋ยดูแลกันไปถึงเวลากำหนดเขาก็ออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกเราก็ได้เราไม่ได้อยากจะได้ผลเราก็ได้การปฏิบัติใจก็เหมือนกัน อาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียรอาศัยแนวทางที่ถูกต้อง ถึงเวลาก็ถึงจุดหมายปลายทางอยู่คนเดียวก็ต้องถึง ถ้าไม่ถึงเวลาจะปฏิบัติข้ามเข่งมากมายอย่างไรก็ไม่ถึง เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา เราจะไปเร่งก็ไม่ได้เราก็ค่อยเป็นค่อยไปศรัทธามีกันเต็มเปี่ยม ความเสียสละการวิเคราะห์การสังเกตการทำความเข้าใจ ดำเนินแนวทางให้ถูกต้อง ถึงเวลาอยู่คนเดียวก็ย่อมจะเข้าถึงคือความไม่เกิดคือนิพพานกัน พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร ก็สอนเรื่องชีวิตของเรานั่นแหละท่านไม่ได้สอนเรื่องอะไรหรอก ใจของคนเรา มันหลงถึงเกิดเพียงแค่การเกิดการคิดเนี่ยคือหลงแล้ว หลงในชั้นแรกถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด มาหลงมาสร้างภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าปิดกั้นตัวเองอีก มีทั้งส่วนรูปธรรมมีทั้งส่วนนามธรรมก็หลงเข้าไปอีก นี่ก็เป็นธาตุของกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอีก มลทินต่างๆหลงเข้าไปอีกหลายชั้นจริงๆเราต้องมีความเพียรค่อยขัดค่อยเกลา ออกเทือละเล็กเทือละน้อยแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ความเป็นจริงแล้วก็อยู่กับสมมุติไม่ยึดติดสมมุติอยู่ที่ไหนก็มีความสุข ค่อยดำเนินไปให้ถูกทาง ค่อยขัดค่อยเกลามีอะไรท่านอาจารย์จิตท่านเจ้าคุณ ก็ปรึกษาท่านได้ดื้อ ท่านจะพาทำกิจกรรมอะไร ก็ช่วยกันทำ พี่น้องเรา ญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกล ก็มาร่วมมารวมกัน สร้างบุญสร้างบารมีศรัทธานั้นมีกันมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย การเดินปัญญาละกิเลสหยาบละกิเลสละเอียดก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราแล้วเราก็ต้อง เอาการเอางานเป็นการปฏิบัติธรรม ทำการทำงานไปด้วย บางคนก็ยังไม่เข้าใจในธรรมก็นี้สมมุติว่าสมมุติมารบกวนเรา มันไม่ใช่เรานี่แหละไปหลง ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดถ้าไม่เกิดก็ไม่หลงเพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่งของตัวใจ แต่เวลานี้ทั้งใจทั้งขันธ์ห้า มันรวมกันไปหมด รวมกันไปหมดท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในวิญญาณในขันธ์ห้า เดินปัญญาแยกรูปแยกนามถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดไล่ลงไปจนดับความเกิด ใจไม่เกิดวางความเกิด ให้เป็นอิสระภาพผิดถูกชั่วดีอย่างไรสติปัญญาไปแก้ไขทุกเรื่องความอยากแม้แต่นิดเดียวอย่าให้เกิดขึ้นที่ใจความเกิดอยากไปอยากมาไม่อยากไปไม่อยากมา ความอยากเล็กๆน้อยๆพวกเรามีบุญมีอานิสงส์มากถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ก็ยังหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์นะ เกิดในภพของมนุษย์ยังไม่พอตัววิญญาณยังเกิดต่ออีกแต่ละวันตั้งแต่เช้ามาเกิดไม่รู้สักกี่เที่ยวแล้ว มันเกิดปรุงแต่งส่งไปภายนอกนั่นแหละเขาเรียกว่าหลักของอริยสัจ ถ้าเราเห็นการเกิดการดับเพียงแค่ตัวใจเกิดยังไม่พอใจยังไปรวมกับขันธ์ห้าอีก นั่นแหละความหลงอีกหลายชั้นที่สองอีก แล้วก็ไปหลงกิเลสอีกเป็นธาตุของกิเลสอีกหลายชั้นเข้าไปอีก มาแยกแยะได้ตามดูได้ถึงจะเข้าสู่วิปัสสนาญาณละกิเลสหยาบกิเลสละเอียดได้จน ในอุเบกขาวางเฉยรับรู้ เข้าสู่นิพพานดับความเกิดได้นั่นนะถึงจะไม่กลับมาเกิดกัน การพูดนี่ง่ายอยู่แต่การลงมือจริงๆนี่มันยากต้องมีเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ มันสร้างตบะบารมีเป็นเลิศทุกอิริยาบถทุกลมหายใจเข้าออก จนเป็นอัตโนมัติจนไม่ได้ทำจนไม่ได้สร้าง จนฝังเอาไว้ในใจของเราอยู่ในกองบุญคือการเกิดก็เป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิด การเป็นทาสของกิเลสเขาก็ไม่เอา เปลี่ยนจากความอยากของกิเลสเป็นความต้องการของสติปัญญาทำหน้าที่ แทนทุกเรื่องอย่างประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะหมดลมหายใจ พวกเรามีบุญถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้ง ศรัทธาก็มีความเสียสละก็มีการฝักใฝ่การสนใจ ดูรู้การเกิดการดับ แต่พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไร เราพยายามปฏิบัติตามให้มีให้เกิดท่านถึงบอกให้เชื่อ มีจริงหมดสัจธรรมความจริงอันประเสริฐมีอยู่ท่านสอนถึงเรื่องเหตุ มีเหตุมีผลต้นเหตุ อยู่ตรงไหนเรื่องอะไร เหตุทุกอย่างเกิดขึ้นที่เราหมดไม่ใช่เกิดขึ้นที่คนอื่น ทีนี้เราก็มาทำความเข้าใจเรายังมีหมู่มีคณะมีเพื่อนมีฝูง มีเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันที่ยังยุ่งเกี่ยวกันกับโลกธรรม เราก็ต้องทำความเข้าใจให้เรียบร้อยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่เรื่อง ตื่นขึ้นมาลมหายใจยังอยู่กับเราหรือไม่หรือว่าคนนี้ไปเที่ยวซะแล้ว ทุกวันนี้โลกมันวุ่นวายภายนอกมันวุ่นวายเพราะกิเลสเยอะ การทำลายธรรมชาติก็เยอะ การฆ่าฟันตีกันก็เยอะไม่ฆ่ามันก็จะตายอยู่แล้วแทนที่จะฆ่ากิเลสตัวเอง <coughs> มีโอกาสก็ร่วมกันมาช่วยกัน อย่างประโยชน์ ไม่ปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาเวลาภายนอกเราก็ทำความเข้าใจเวลาภายในเราก็ทำความเข้าใจ ละนิวรณ์ละความเกียจคร้านมีความสุขแต่ละวันเราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหน กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราเอาชนะกิเลสได้ด้วยวิธีไหน นี่เรามีความขยันหรือว่ามีความเกียจคร้านเรามีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมหรือเปล่า สนุกดีมีความสุข ใจของเราเกิดอย่างไรมีความกลัวหรือไม่ใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านหรือเปล่า ใจที่คลายจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไร ใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร เราจะได้ดูสำรวจตรวจตาดูอะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา เพียงแค่ความระลึกรู้เราทำให้ต่อเนื่องแล้วหรือยัง เราเอาไปใช้เป็นแล้วหรือยัง คำว่าสมถะภาวนาไม่ใช่ไปนั่งหลับตา สมถะใจเกิดขณะนี้ก็ดับขณะนี้แหละ ขันธ์ห้าเข้ามาผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรเราสังเกตทันเขาก็จะแยกของเขาเอง ถ้าตามดูให้รู้ชัดเจนจะมีความสุขว่าเราจะพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนทุกเรื่อง ตัวไหนเป็นตัวสั่งพากายไปใจรับรู้แต่เวลานี้ไปทั้งก้อนผิดถูกชั่วดี ก็แก้ไขกันอยู่ในระดับของสมมติไม่ยกใจคลายใจออกให้อยู่ดูรู้มองเห็นความเป็นจริง จะอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน ญาติโยม แต่ละวันก็พากันมาเยอะ ก็ดูตัวเราแก้ไขตัวเราเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเรื่องของเรา เราทำหน้าที่ของเราให้จบภายนอกก็เข้ามาหาเราเราก็ช่วยกันแก้ไขอาศัยกันไปสักวันหนึ่งก็ต้องได้พัดพากจากกัน ไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ความตายในไม่เลือกกาลเลือกเวลาทั้งกลางวันกลางคืนเพราะว่าเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด หลวงพ่อก็ได้แจกลงมอบลงศพให้เมื่อวานนี้ก็มา ไล่เรียงกันมาทุกโลงทุกวันทุกวันเมื่อวานก็มาตั้งสองโลงอีก ไป405 406โลงแหละที่ได้อนุเคราะห์ไป มอบทั้งโลงศพมอบทั้งทุนให้ไปช่วยกันฌาปนกิจ อนุเคราะห์ให้ ละ 5,000 5,000 บางทีศพละ 30,000 ถ้าเป็นพระเรา มารับกันทุกวัน เดี๋ยวนี้เหลืออยู่2โลง จะมาทันหรือเปล่าวันที่ 23จึงจะมาส่งอีก50โลง ตายให้เห็นทุกวัน เราก็จะตายเหมือนกัน แต่ให้ใจมันตายจากกิเลสก่อนเนอะ กิเลสเข้ามาเมื่อไหร่ก็เคาะหัวมันเมื่อนั้นแหละเราจะใช้ตบะอย่างไรเคาะก็ใช้เอา มันเกียจคร้านเราก็เพิ่มความขยัน มันโลภเราก็ละความโลภด้วยการให้ด้วยการเอาออก มันยังหลงอยู่เราต้องพยายามสังเกตจนกว่าใจจะคลายความหลงหรือว่าแยกรูปแยกนาม ไม่ใช่ว่าไปอ่านไปท่องจำเฉยๆต้องรู้เห็นด้วยเข้าถึงด้วยตามดูได้ด้วย จากสติไม่มีก็สร้างให้มี จากไม่ต่อเนื่องเราก็ทำให้ต่อเนื่อง จนเห็นได้แยกได้ถ้าแยกได้ยังปล่อยทิ้งอีกมันก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมต้องตามค้นคว้าหาเหตุหาผล จนใจยอมรับความเป็นจริงชี้เหตุชี้ผล ได้หมดนั่นแหละใจถึงจะปล่อยถึงจะวางตามดูแล้วก็รู้ความจริงแล้วก็ละออกให้มันหมดอีก จัดการให้มันได้ใช้ตัวเองให้มันเป็น ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอย่าไปหนีอย่าไปหนีสมมุติตามีหน้าที่ดูก็ให้ดูไปเราจะไปห้ามตาอย่าไปดูนะ ไม่ได้ตามีหน้าที่ดูเราก็ดูใจของเราเกิดความยินดียินร้ายหรือไม่ถ้าเราจะหลบหลีกก็หลบหลีกด้วยปัญญา บางคนเราก็บอกฉันไปปฏิบัติธรรม ฉันไปปฏิบัติธรรมอะไรก็จืดชืดหมดลองไปกินเกลือลองดูสิมันจืดไหม เกลือมันก็เค็มอยู่เหมือนเดิม เราก็ต้องทำความเข้าใจอยู่กับสมมุติเคารพสมมุติไม่ยึดติดสมมุติ กายของเราเข้าไปร่วมสมมุติแต่ให้ใจรับรู้ไม่ให้ใจ เกิดความยินดียินร้ายเราคลายภายในซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกันเสียก่อนมันก็วางส่วนรูปโดยปริยาย จัดการต้นเหตุให้มันถูก ก็ต้องพยายามมาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกัน นั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วยเสียงก็สักแต่ว่าเสียง เราหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจในการวิเคราะห์จะเอาตั้งแต่ปัญญาไปคิดไปพิจารณาไปหา อันนั้นแหละคือความหลงในชั้นละเอียดที่เกิดจากตัวใจใจคิดค้นหา ใจเกิดอยู่ตลอดเวลาใจจะนิ่งได้อย่างไร เราต้องสร้างความรู้ตัว ให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจ ความรู้ตัวของเราไม่ต่อเนื่องเราก็พยายามสร้างขึ้นมา การสร้างความรู้ตัวรู้การหายใจเข้าออกในหลักธรรมท่านเรียกว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องท่านเรียกว่าสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อมแต่เราไม่เคยสร้างให้ต่อเนื่อง มันก็เลยรู้ไม่เท่าทันใจเพียงแค่กำลังสติปัญญาของเรามีไม่เข้มแข็งจะไปอบรมใจได้อย่างไรจะไปชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริงได้อย่างไร การเกิดของใจนั้นมีมานานเขามาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์เขามาสร้างกายเนื้อมาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้ ในอีกชั้นหนึ่งแล้วเขาก็ยังคิดปรุงแต่งต่อนั่นอีกหลายชั้นลึกลงไปเขายังเป็นทาสของกิเลสอีก แต่เวลานี้เราก็ มาเจริญสติเน้นลงที่กายเพื่อที่จะให้ลึกเข้าไปถึงตัวใจอบรมใจของตัวเราแก้ไขใจของเราด้วยการสร้างอานิสงส์สร้างตบะสร้างบารมี ตามแนวทางของพระพุทธองค์ใจของเรายังเกิดอยู่ท่านถึงบอกให้ใช้สมถะเข้าไปดับอยู่กับลมหายใจบ้างหรืออยู่กับคำบริกรรมบ้าง แล้วแต่อุบายของเรา จนกว่ากำลังสติจะเข้าไปแยกเข้าไปคลายเข้าไปสังเกต ถ้าเห็นใจเคลื่อนเข้าไปรวมกับขันธ์ห้าความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดถ้าเราเห็นต้นเหตุเขาจะแยกของเขาเอง เราไม่จำเป็นต้องจับไปจับเขาแยกยากถ้าแยกได้คลายได้เขาเรียกว่าพลิกหงายหงายของที่คว่ำใจก็จะว่างกายก็จะเบาเราก็จะเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าเป็นเรื่องอะไรเราก็จะไล่เรียงลงไปอีกเป็นเรื่องกุศลหรือว่าอกุศลเป็นเรื่องอดีตหรือว่าเรื่องของอนาคต ทำไมใจของเราถึงไปรวมไปร่วมจนเกิดอัตตาตัวตนเกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดกิเลสสารพัดอย่าง เพียงแค่คลายใจออกจากขันธ์ห้าให้ได้เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร การขัดเกลากิเลสเราจะขัดเกลาวิธีไหนอีกทุกเรื่องอีก ความอยากการเกิดไม่แต่นิดเดียวเรายังไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจใหม่ๆท่านอาจจะเป็นการทวนกระแสเป็นการฝืนเป็นการสวนกระแสของกิเลส ก็อึดอัด จนถึงที่สิ้นสุด เขาถึงจะยอมคลายได้เขาถึงจะโล่งจะโปร่ง แล้วก็ตามทำความเข้าใจได้อะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน จากกำลังสติของเราที่สร้างขึ้นมาก็จะกลายเป็นมหาสติตามดูรู้ทุกเรื่อง ถ้าเราไม่ค้นคว้าทุกเรื่องกำลังสติของเราก็จะหดหายไป ถ้ากำลังสติของเราค้นทุกเรื่องดูทุกเรื่องต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุจากสติก็จะกลายเป็นมหาสติจากมหาสติก็จะกลายเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จะกลายเป็นญาเป็นปัญญารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในการ ทำความเข้าใจรอบรู้ในการละชี้เหตุชี้ผล ใจเนี่ยเป็นธาตุรู้สติเนี่ยเป็นผู้รู้ ใจกับธาตุรู้เขาจะรู้พร้อมกัน สติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาไปทำหน้าที่ตามดูตามรู้ตามเห็นชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริงจนยอมรับความเป็นจริงได้นั่นแหละแม้แต่การเกิดเขาก็ไม่เกิดแต่เวลานี้ใจยังเกิดอยู่ตลอดเวลาอาจจะเกิดอยู่ในคุณงามความดีอาจจะเกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลแต่เขาก็ยังหลงอยู่ ต้องยกระดับใจของเราให้ มองเห็นความเป็นจริงทั้งผิดถูกชั่วดีไงสติปัญญาของเราไปแก้ไขก็ต้องพยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีปัญญาที่สุดในโลกมนุษย์ เป็นศาสนาที่สูงที่สุดทำไมถึงว่าสูงที่สุดทันสมัยที่สุดเพราะว่าท่านสอนเรื่องหลักของอนัตตาการปล่อยการวาง ศาสนาอื่นอยู่แค่พรหมวิหารไม่ใช่ว่าไม่ดีดีหมดเป็นพื้นฐานแต่ศาสนาพุทธท่านสอนถึงเรื่องหลักของอนัตตาการปล่อยการวางให้อยู่ได้พรหมวิหาร มีศาสนาเดียวที่สอนถึงเรื่องหลักของอนัตตาการปล่อยวางไม่ต้องกลับมาเกิดดับความเกิดไม่เหลือ ดับความเกิดของใจของเรานั่นแหละแต่เวลานี้ใจของเราทั้งเกิดทั้งหลงทั้งยึดสารพัดอย่าง เราต้องมาแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราสักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันก็ต้องพยายามกันนะ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ